หลายโรคนะพี่ตั้งแต่หัวจดเท้าก็คือ ไมเกรนท้องผูกแพนิค
อืม
คอบ่าไหล่
อืม เออคอบ่าไหล่นี่คือปวดใช่ไหมคะ
คอบ่าไหล่ ค่ะลักษณะคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมปวดนิ้วล็อก
อืม
หลายอย่างมาก
หงุดหงิดง่ายด้วย
สะสมอยู่
นะหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวน
มาก อืม
เฉยไม่อยากไปไหนเสาร์อาทิตย์อยากนอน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  แพนิคมันถ้ามันกำเริบก็คือกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวพี่นะ
ค่ะ
พี่กลัวการนั่งรถพี่กลัวไฟแดง
อืม
ไม่ชอบนั่งรถบนทางด่วนไม่ชอบ
อืม
รถติดอะไรเงี้ย ถึงขนาดจะเปิดประตูรถออกมาเลยนะแบบไม่อยากนั่งรถแล้วไม่อยาก
มันรู้สึกยังไงอะพี่ตอนเป็นเรารู้ตัวไหม
รู้ตัวรู้ตัว
ยังไงบ้างอะพี่
ทำยังไงก็ได้ให้หลุดให้ตัวเองหลุดออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นอะ
อืมอืม
แบบแต่เราทำไม่ได้ อย่าง
อืม
นั่งรถบนทางด่วนแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะลงบนทางด่วนหรือ เปิดรถออกมาหายใจนอกรถมันไม่ได้ไงมันก็ต้องเก็บอารมณ์นั้นจนลงทางด่วนเนี่ยแพนิคคือมันแบบนี้
วันนี้รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างพี่ร่างกายเรา
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นยังไง
ยังไงบ้าง
ดีขึ้น
บ้าง
ดีขึ้นเอาตั้งแต่เช้าก็คือระบบขับถ่ายเรา ทุกวัน
คือท้องไม่ผูกว่างั้นเถอะถ่ายทุกวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 6:30นี่ต้องมาละ
เราต้องมานั่งแบบเบ่งอะไร
ไม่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 เลย
มันเป็นปลุกเลยอะพี่คือแบบ
ใช่ค่ะ 6:30 นี่
ตื่นเช้ามาปวด
ค่ะ มาเลย 6:30ทุกวัน
ทุกวันอืม
แต่เมื่อก่อนเป็นไงบ้างคะ
ไม่ค่ะทุกเมื่อก่อน 3-4 วันครั้ง 3-4 วันครั้งหรือบางทีเป็นอาทิตย์ก็มี
อ้าวแล้วพอไม่ได้ถ่ายกันแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ธรรมดานะคนเรามันไม่ได้ถ่ายมันก็ต้องอึดอัดธรรมดา อึดอัดเครียด ใช้ยาระบายยาระบายเป็น
อืม
ใช้มานานแค่ไหนแล้วคะ
พี่ว่ามากกว่า10 ปี
โอ
ค่ะมากกว่า10
้
ปี
คือไม่ทานก็ไม่ได้เพราะมันอึดอัดใช่ไหม
ใช่
กินกี่เม็ดอะพี่
เมื่อก่อน2ต้องเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆตอนนี้3 3 ก็เฉย
อ๋อตอนที่ก่อนจะฝังเข็มเนี่ยคือเคยกินมากที่สุดถึงสาม
ค่ะ 4
สี่
สี่
4เพราะมันต้องเพิ่มไปเรื่อยๆ2 3 4
ไม่งั้นมันไม่ออกอะเหรอ
มัน ก็เฉยๆก็แค่ปวดท้องมวนท้องแต่ไม่
แต่มันถ่ายไม่ออก
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องมาใช้ดีท็อกช่วย
อืม
ค่ะต้องเข้าคอร์สดีท็อกแต่ก็ ถ้าไม่ดีท็อกก็ไม่ออกเงี้ยเราก็ไม่ชอบอ่ะ
คือเรียกว่าร่างกายการขับถ่ายมันสูญเสียไปละ
ใช
มันไม่สามารถที่จะขับถ่ายเองได้ตาม
่ ใช่ค่ะใช่ใช่คงอย่างนั้น
ก่อนหน้านั้นก่อนจะกินยาระบายมันเป็นมาจากตรงไหนคะ
ตั้งแต่ท้องนะคิดว่าตั้งแต่ท้อง
กี่ปีแล้วพี่ตั้งแต่ท้อง
ถ้า 13 ปีล่าสุด
เป็นมาตลอดเลยเหรอคะ
อ๋อ
เป็นมาตลอด
แล้วพี่เคยไปเช็คไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการขับถ่ายของเราอะร่างกายเราเป็น
ตั้งแต่ ไม่กล้า ถ้าคุณหมอแนะนำให้เป็นการส่องกล้อง
อืม
พี่ไม่กล้าไม่เอาเลย
พี่กลัวอะไรคะ
ดู ดูพวกลำไส้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นการกลืนแป้งหรือกลืนกล้องอะไรเข้าไปใช่
กินแคปซูลอืม
กลัวค่ะไม่กล้าก็เลย
เออ
แก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็คือกินยา
อืม
ระบายแค่นั้นค่ะ
แสดงว่าพี่กลัวว่ามันจะเป็นอะไรร้ายแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แน่นอนคนเรามันไม่ขับถ่ายอ่ะ มันไม่ขับถ่ายนะของเสียอยู่ในร่างกายเราทั้งหมดอ่ะ
เป็นเวลา10 กว่าปี
เป็นเวลา10 กว่าปีอย่างเงี้ยไปไหนก็ มันอึดอัดอึดอัดไม่ชอบ
แค่จุดนี้จุดเดียวมันทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามันแย่ไหมพี่
แบบนี้ แค่จุดเดียวก็แย่แล้วนะพี่ว่า คนเราไม่เข้าห้องน้ำเช้านี่ แย่แล้วนะ
อืม
อึดอัดทั้งวันทั้งวันกิน3 มื้อเอาผู้หญิงไม่ใช่3แค่3สิ ใช่ไหมผู้หญิงจะจุกจิกทั้งวันนะนู่นนี่นั่นมาวางบนโต๊ะก็ต้องหยิบหยิบกินมันก็ต้องมากกว่า3
<laughs> เออ อืม
ค่ะคิดดู
คือใจเราก็อยากกินแหละแต่มันไม่ออก
ใช่มันก็เลยเอฟเฟกต์กับเราตรงที่เราเริ่มจะไม่กล้ากินอะไรละ เริ่มกินอะไรที่ให้น้อยลงเพราะว่า
อืม อืม
กลัวมันไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้ากิน
ชีวิตยิ่งไม่มีความสุขมากกว่าเดิม่นะ
ใช <laughs> มีเงินก็ไม่กล้ากินไม่กล้า
อืม
แค่เรื่องการขับถ่ายอย่างเดียวมันไปกระทบอะไรบ้างอะคะ
โอ้ย อารมณ์แน่
อืม
มันเป็นไงอะพี่มัน
ๆมันหงุดหงิดไม่ได้เข้าห้องน้ำมันหงุดหงิดนะคนเรามันหงุดหงิดหงุดหงิดมาก
แล้วมันนอนหลับไหม
ไม่โอ้หลับนี่คือหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน
เหรอ
อันนี้ม้วนเดียวจบเดี๋ยวนี้ม้วนเดียวจบนะ
แล้วภายในท้องเรา
อืม
ตื่น
มันรู้สึกยังไงบ้างอะพี่มันไม่ถ่ายอย่างเงี้ย
ดีแต่ว่าพี่เป็นคนผอมมั้งมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรออกมามากๆอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นแต่รู้สึกว่าเราอึดอัดละ
อืม
อืม
อึดอัดแน่ๆแหละอึดอัด
มันหายใจได้สะดวกไหมพี่
หายใจแบบ เหมือนคนถอนหายใจเหมือนมี คนมีความทุกข์ตลอดเวลาแบบน้องๆที่ออฟฟิศจะต้องแบบถอนหายใจอะไรนั่นน่ะพี่อ้อไม่มีอะไรทุกข์เลยชีวิตพี่อ้อ แต่เราจะเฮือกเฮือกเพราะเราอึดอัดไง
อืม
เออ
ร่างกายเราอึดอัดเราก็เลยเฮือกเฮือก
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอ
ตลอดชีวิตพี่
แล้วพอกินยาระบายแล้วมันก็
ออกบ้าง ออกบ้าง
แสดงว่ายาระบายมันก็ยังไม่ได้แก้ไขร่างกายเราจริงๆนะ
แต่ ใช่ใช่ไม่บางครั้งก็ออกบางครั้งก็ไม่ได้ออก
อืม
แล้วกินมาตลอดพี่ไม่กลัวว่ามันจะเป็นอะไรกับข้างในบ้างเหรอ
ตลอด ก็กลัวถึงมา เอาจริงนะกลัวถึงมาถึง
ถึง จุดถึงที่ว่ามันกลัวแล้วถึงได้ต้องหาวิธีที่จะรักษาแล้วแหละ
ใช่ใช่พี่ดูวิดีโอแล้วว่ามันแก้ท้องผูกอ๋อฝังเข็มแก้ท้องผูกได้ด้วยเหรอ นี่เลยพี่เลยทำให้พี่เริ่ม
จุดประกายนะ
จุดประกาย
สนใจขึ้นมา
บิวตี้นี่ไม่เลย
นอกจากท้องผูกแล้วมีอาการอย่างอื่นไหมที่มาพบคุณหมอ
หลายโรคนะพี่ตั้งแต่หัวจดเท้าก็คือ ไมเกรนท้องผูกแพนิคคอบ่าไหล่
อืม อืม เออคอบ่าไหล่นี่คือปวดใช่ไหมคะ
คอบ่าไหล่ ค่ะลักษณะคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมปวดนิ้วล็อก
อืม
หลายอย่างมาก
หงุดหงิดง่ายด้วย
สะสมอยู่
ดูนะหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวน
มากด้วย
อืม
เฉยไม่อยากไปไหนเสาร์อาทิตย์อยากนอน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 ไม่อยากไปไหนแต่นี่ไม่ได้แล้วนี่อันนี้มองหาจะไปไหนมันจะไปไหน
อืม แพนิคเล่าอาการ panic นิดนึงพี่ว่าโดยรวมแล้วอาการมันเป็นไงอะคะ
จะไป แพนิคมันถ้ามันกำเริบก็คือกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวพี่นะ
ค่ะ
พี่กลัวการนั่งรถพี่กลัวไฟแดง
อืม
ไม่ชอบนั่งรถบนทางด่วนไม่ชอบ
อืม
รถติดอะไรเงี้ย ถึงขนาดจะเปิดประตูรถออกมาเลยนะแบบไม่อยากนั่งรถแล้วไม่อยาก
มันรู้สึกยังไงอะพี่ตอนเป็นเรารู้ตัวไหม
รู้ตัวรู้ตัว
ยังไงบ้างอะพี่
ทำยังไงก็ได้ให้หลุดให้ตัวเองหลุดออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นอะ
อืมอืม
แบบแต่เราทำไม่ได้ อย่าง
อืม
นั่งรถบนทางด่วนแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะลงบนทางด่วนหรือ เปิดรถออกมาหายใจนอกรถมันไม่ได้ไงมันก็ต้องเก็บอารมณ์นั้นจนลงทางด่วนเนี่ยแพนิคคือมันแบบเนี้ย
อืม
มันเกร็งมันกลัวไปหมด
อืม อืม
อืม
ก็เห็นว่ามันเกี่ยวเนื่องถึงอารมณ์ที่พี่รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร
ก็ใช่
ไม่อยากเจอใครด้วย
ใช่ใช่ ใช่
เอาแล้วอย่างนี้เวลาทำงานทำไงอะพี่
ลักษณะงานพี่เป็นงานหน้าห้องนาย
ค่ะ
ไม่ต้องเจอลูกค้า
อ๋อ
ถึงพี่จะอยู่แบงก์ก็จริงแต่ไม่ต้องมันอยู่ในส่วนที่ไม่ต้องรับลูกค้า
อืม
เป็นฝ่ายแบ็คเป็นพวก พวกวิเคราะห์สินเชื่อพวกอะไรเงี้ยซึ่งไม่ต้องเจอลูกค้า
อืม
แต่
ก็คือทำงานของเราว่างั้นเถอะแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครเท่าไหร่
ใช่ใช่ อ่าใช่
แล้วเวลาพี่มีอาการอย่างเงี้ยพี่รู้สึกยังไงบ้างอะตอนที่ไม่อยากเจอใครอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นถึงขนาดไหนอะพี่
ลา ลาต้องลา
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต้องลาพักร้อนอาทิตย์หนึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วตุลาพฤศจิกาพี่ลาพักร้อนทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ2 วัน 3 วัน ไม่อยากไปทำงาน
เป็นเพราะอาการนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่อยากไปทำงาน
อืม
ไม่อยากเจอใครไม่อยากไปทำงานอาทิตย์หนึ่งต้องลา
ลานี่ลาไปเที่ยวหรือลาไป
ลาอยู่บ้าน
ไม่ออกไปไหนด้วย
อยู่บ้านเฉยๆมันหดหู่หรือว่ามันเศร้าหรือมันเสียใจคะพี่
ไม่ ไม่ทำอะไร อื ม เคยเป็นเด็กแล้วไม่อยากไปโรงเรียนไหม <laughs> อารมณ์นั้นเลยไม่อยากไปทำงานไม่อยากนั่ง
อืม ไม่อยากทำอะไรอยากนิ่งๆอย่างเดียวทั้งวัน
ไม่ ใช่ใช่
มันจะเป็นจุดพีคของในความรู้สึก
ใช่ไม่อยากไปไม่อยากไปเออพอเริ่มมาแบบเออ มันก็ยังมีเช้ามา6:30กันละเข้าห้องน้ำละ มันก็เหมือนแบบมี step ต่อๆไปที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฝังเข็มไปแล้ว panic ดีขึ้นไหมคะ
ก็ลดลงบ้างบ้างมันยังไม่ถึง100%แต่ถามว่าลดลงไหมลดลง
กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะพี่
พี่ว่า60แล้วแหละ
เกินครึ่งอีกนะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะพี่อาการที่เรารู้สึกว่ามันดีขึ้น
อ่า อยากออกไปไหนมาไหนบ้างอยากไปเที่ยวอยากไปชอบอยากไป ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่อยากไปอ่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าจะไปด้วย
โปรแกรม
ไปไหน
<laughs> ไปมอเตอร์โชว์
คือเรารู้สึกอยากไปเองป้าหรือมีคนชวน
อยากไปเองอยากไปเอง
เมื่อก่อนนี้เคยมีอาการแบบนี้ไหม
อยากไป ไม่ ไม่ ไม่ไปไหนทั้งสิ้นอย่ามาชวนฉัน <laughs> ฉันไม่ไป
ซึมเศร้ามากี่ปีอะพี่ทั้งหมด
สาม สามปีแล้วค่ะ
รู้สึกชีวิตเราเหมือนดิ่งลงไปไหมเวลาที่เราเป็นแบบนั้น
แน่นอน
วิธีแก้ไขที่ผ่านมาทำยังไงพี่ให้เราดีขึ้น
นอน
นอนแล้วคือมันหลับไปไม่รู้สึกแล้วพอตื่นขึ้นมาแล้วเป็นไงบ้าง
หลับ แค่นั้น ก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
เอาแสดงว่าอันนั้นมันไม่ได้ช่วยเรา
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่พอฝังเข็มไปแล้วตรงนี้มันเปลี่ยนใช่ไหม
ก็ ใช่ก็ดีขึ้นอยากทำอะไรบ้างอยากลุกขึ้นมาทำงานบ้านบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนไม่อยากทำไม่อยาก เจอใคร เดี๋ยวนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็เริ่มออกไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ย พอได้
สบายใจขึ้นไหมคะ
สบายใจขึ้น สบายใจขึ้นเยอะ
ยิ้มง่าย
อืม ได้บ้าง
<laughs> อารมณ์ดีขึ้นยิ้มง่าย
จำได้ว่าครั้งแรกมาไม่ใช่อย่างนี้เลย
<laughs> อืม
จะรู้สึกเศร้าๆนิดนึง
ค่ะ
คือมันเหมือนวนอยู่ในนั้นนะพี่
เรารู้สึกว่าเราเป็นหนักมากไหม
อืม โอ้โหจากรายการที่พี่รีดมาให้เห็นปะ
อ่าเขียนมาเลย
เป็นแผ่นเขียนมาเลยนั่นแหละคือสิ่งที่พี่ต้องเจอทุกวัน
มีปวดหัวเวียนหัวอาการปวดหัวเวียนหัวเนี่ย
เออไมเกรนหายนะลืมบอก
รอพี่
เออไมเกรนไม่ขึ้นเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ปกติไมเกรนทุกวันไหม
ไม่มี ทุกวันทุกวัน ยาที่กินนี่คือยาไมเกรนกับพาราต้องมีติดกระเป๋าตลอด
อ่า เดี๋ยวนี้กินป่ะคะ
ไม่ไม่ไม่เลยหายาพาราใครนะเพื่อนในออฟฟิศเป็นไมเกรนพี่อ้อขอยาหน่อยหาไม่เจอ ซึ่งปกติ ของพี่นะมาเถอะ
ขาดไม่ได้เลย
ของประจำตัวนะ
พี่จะเป็นพยาบาลประจำออฟฟิศมาเถอะใครเป็นอะไรมีหมดยาพารายาไมเกรน ยาระบาย
เพราะเราก็ต้องใช้ด้วย
<laughs> ใช่ มันเป็นยาสามัญประจำชีวิตเราไปละ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพก
ไม่ไม่ไม่พกไม่พกอะไรเลยพาราก็ไม่พกไม่กินอะไรเลยไม่มี มีแต่ยาที่คุณหมอสั่งให้ไป
เหลือเชื่อไหม
ก็นะ <laughs> มันก็ต้องเชื่อนะ
ได้เพราะว่ามันได้กับตัวเองถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ถ้าเราฟังคนอื่นพูดเราก็ว่าเฮ้ยโม้เงี้ยพอเรามาเจอเออมันก็จริงดิอะไรเงี้ยมันก็จริงดิแต่
อืม
ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาธรรมดานะมันก็ต้องใช้
ของพี่มากี่ครั้งแล้วนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
สาม
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าทุกอย่างที่ดีขึ้นน่ะเมื่อเกิน
ใช่
50% 60%นี่คือแค่สองครั้งเองที่คุณหมอฝังเข็มไปให้
ใช่ใช่ น่าจะขนาดนั้น
เหมือนอย่างในคลิปไหม
อืมนั่นสิพี่คิดว่าเมื่อก่อนคิดว่ายังไงก็ต้องสร้างภาพยังไง
เออ
80%คลินิกมันต้องสร้างภาพอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่สนตรงนั้นเนี่ยพี่ไม่
ค่ะ
พี่ดูคลินิกเออพี่ดู คลิปของคุณหมอครั้งแรกพี่แบบ พี่ชอบเลยอะพี่ไม่มีความรู้สึกว่าพี่โดนหลอกเลยอะ อืม
อืม
แล้ว
ดูคลิป
เป็นงั้น
พอได้ฝังเข็มแล้วเป็นไง
ไป คลิปคนไหนไปอ่ะพี่จำได้ปะ
อืมรู้สึกพี่เขาเป็นร้านขายอาหารหรือเปล่าที่ว่าหน้าเขาเป็นฝ้าแล้วแบบรู้สึกว่า
พี่พันธุ์ พี่พันธุ์ซีฟู
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละคลิปนั้นแหละที่พี่ พี่เริ่มชอบเริ่มดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ศึกษามาตั้งนานนะเพราะว่า ดูจากค่าใช้จ่ายดูจากอะไรเงี้ยนะพี่ <coughs> เป็นปีอะศึกษาคลิปคลินิกคุณหมอกว่าจะตัดสินใจมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ป่ะ
พี่มาจากที่ไหน
บุรีรัมย์ค่ะ
เราคิดว่ามันคุ้มไหมล่ะ
คุ้มไหม
ก็คุ้มค่ะคุ้มมากคุ้ม
คุ้มกับที่เดินทางมา
ใช่ ทุกอาทิตย์ <laughs>
วันนี้เอาอะไรมาฝาก
วันนี้เอาขนม เบเกอรี่ที่บุรีรัมย์ของอร่อยที่บุรีรัมย์
อืมซื้อมาฝากเยอะเลย
ของขึ้นชื่อบุรีรัมย์
ของขึ้นชื่อบุรีรัมย์
เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นที่หน้าเฟซนะคะว่าพี่อ้อมาฝาก
<laughs>
ด้วยความสุขของผลที่ได้รับ
ใช่ใช่
ซึ่งมันพี่เป็นสะสมมานานเกือบ 10 ปีเต็ม
ใช่ ค่ะใช่
มันคลี่คลายแล้วมันมีความหวังมากขึ้นไหมพี่
มันมีความหวังมากขึ้นใช่ถูกต้อง
แล้วคนที่บ้านลงความเห็นคุยกับพี่อ้อว่ายังไงบ้างที่มาฝังเข็มเขาก็มาด้วยกับพี่ทุกครั้ง
เนื่องจาก ก็โอ มาด้วยทุกครั้งส่งมาทุกครั้ง
เขาพูดว่ายังไงบ้างไหม
เขา เขาชอบตรงที่ว่าถ้าพี่ท้องเสียแต่ถ้าพี่ท้องผูกแล้วมันจะหงุดหงิดไปเรื่อยหงุดหงิดไปเรื่อยพานไปเรื่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าท้องไม่ท้องไม่ผูกพี่ว่าทุกอย่างมันโออ่ะ
อืม
อันดับแรกเลยระบบขับถ่ายมันก็คงถ้าศึกษาดูจริงๆจะเห็นว่าระบบขับถ่ายถ้ามันไม่ถ่ายอ่ะ มันก็ต้องขึ้น
กระทบไปเลย
ไม่กงไม่เกณฑ์ไหลมันตึงไปหมดแต่ตอนนี้ขับถ่ายมันดีขึ้นมันโล่งไปหมด
มันโล่งมาก
บ่าไหล่เป็นไงบ้างพี่อาการที่เคยปวด
จริง อาทิตย์หนึ่งทั้งอาทิตย์นั่งออฟฟิศก็จับเมาส์จับอะไรก็โอนะไม่เป็นอะไรไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ก็คือหายไปเลยนะตรงนั้น
จนลืมเอ๊ะปกติ <coughs> น้องเขาจะไปเมืองจีน3 เดือนครั้งเขาจะต้องซื้อเกาะเอี้ยกับยานวดมาให้พี่
ค่ะ
ต่อเยอะคือแก้ปวด
ของฝาก
ใช่เกาะไอ้แก้ปวดนี่ต้องมีประจำพี่มีเป็นกล่อง
ใช่ใช่
ทุกไซส์ทุกแบบทุกขนาดมีหมดเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้เลยจนต้องตัดเอาไว้ให้คนอื่นเขามาเอาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้พี่จะติดเกาะเอี้ยนี่ยาวแบบ
แก้ปวด
พันมือมันล็อก ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้เลย
มีนิ้วล็อกด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
นิ้วข้างไหนเอ่ย
ขวาตรงที่เราจับเมาส์อ่ะ ตรงเนี้ยมันจะล็อกปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยไม่สนุกไม่เจ็บ
อืม แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างล็อกไหม
ไม่ล็อกเลย
ไอ้ก็เกาะวงเกาะเอียมไม่ได้ใส่แล้วนะพี่
ใช่ไม่ได้ใช้เลย
อืม แล้วที่ทำงานเขาแปลกใจไหมพี่เอ๊ะทำไมพี่อ้อเปลี่ยนไป
เขาก็ถามแต่เราก็บอกว่า ไปฝังเข็มมาเขาก็เหรอฝังเข็มออฟฟิศซินโดรมเนี่ยนะ ก็ฝัง
อืม
ปกติพี่จะปวดเดี๋ยวก็อะละเจ้านายไม่อยู่พี่ก็ต้องให้แม่บ้านมานวดให้ละ
อืม
นวดตลอดตรงคอนี่มันจะเมื่อย ตลอดเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยแม่บ้านสบายไม่ต้องมานวด <laughs> เมื่อก่อนต้องเรียกมานวดตลอดเจ็บเจ็บ
ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่
เปลี่ยนไปเยอะ
หลังจากฝังเข็ม
เราเปลี่ยนไปเยอะไม่เจ็บไม่ปวดไม่ งอแงไม่งองแงไม่อะไรเลย
อืม
แสดงว่าถ้าเหตุมันเกิดอย่างหนึ่งในร่างกายเรา
ดีขึ้น
มันจะไปกระทบ
ค่ะ ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
นะใช่ใช่
แต่มันใช้เวลากระทบ
ค่ะ
หมดเลย ถ้ามันดีมันแก้ได้ตรงจุดตรงเหตุ
ใช่
มันอย่างอื่นที่มันกระทบมันก็สามารถแก้ได้ด้วย
อืม
อันนี้พี่เห็นด้วยไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ถูกต้อง ถูกต้องถ้ามันดีมันก็
พี่มองความสำคัญของการฝังเข็มแบบองค์รวมแบบเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
การฝังเข็มที่พี่มานี่คือฝังเข็มเพื่อสุขภาพส่วนเรื่องบิวตี้หรืออะไรนะมันขอเป็นผลพลอยได้มาแล้วกันอย่าง
ค่ะ
แล้วมันได้ไหม
เงี้ย มันก็ได้นะมันก็ได้
แต่เราไม่ได้มาเรื่องนี้เลย
ใช่เราไม่ได้มาเรื่องบิวตี้เรามาเรื่องสุขภาพอย่างเดียว
เรามาเรื่องสุขภาพเรา แล้วมันได้มาจริงๆไหมพี่
อืม ใช่ค่ะมันตามมาเองของมันเราไม่ได้เน้นบิวตี้เราไม่เน้น แต่ถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน
ของแถม
แล้วได้ไหมได้ไหม
<laughs> ใช่
ได้มาด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน
พี่อยากบอกอะไรกับคน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ออกสื่ออย่างเงี้ยพี่อยากบอกอะไรกับคนที่เขาดูหรือว่าเขาก็เป็นปัญหาเหมือนพี่ที่สะสมหาทางแก้ไข
อือฮึ อือฮึ ทุกอย่างต้องเจอกับตัวเอง อย่าเชื่อคนอื่นมากนะ สิ่งที่อยากบอกคืออย่าเชื่อคนอื่นมากนะให้เราต้องมาด้วยตัวเองอะของแบบนี้ แต่ต้องศึกษาด้วยต้องดูข้อมูลต้องมีข้อมูล
ค่ะ
ศึกษาข้อมูล ดูปัญหาของเราแล้วดูว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเขาแก้ปัญหาเราได้ไหม ถ้าสำหรับพี่ว่ามันโอเคมันได้พี่ก็ถือว่า ไม่ได้เข้าข่ายหลอกลวงมันไม่ใช่
อืม
มันได้จริง
อืม
มันได้จริง
เพราะตัวพี่อ้อเองก็ศึกษามาเยอะ
โอ้ย <laughs> ถ้าเงินจะหลุดจากกระเป๋านี่คนเรามันต้องศึกษาละใช่ไหมเพราะว่า
จนกว่าจะ
ด้วยฐานะเราก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวย <coughs> การที่เงินจะออกจากกระเป๋าเรานี่เราต้องหาข้อมูลมาก่อนละ
แล้วสิ่งที่เราเสียไปคือเวลากับเงินเนี่ยพี่ว่ามันคุ้มหรือยัง ตอนนี้กับสิ่งที่เราได้รับ
โอ้ยคุ้มแค่เรื่องท้องผูกอย่างเดียวก็คุ้มแล้วล่ะ
แต่อย่างอื่นมันได้ไปด้วยนะ
คุ้มแล้วล่ะพี่ไม่เอาแล้ว
แล้วพี่อ้อมมองชีวิตไว้ยังไงถ้าไม่ได้มาฝังเข็มพี่
พี่ก็คงจะนอนจมอยู่อย่างนั้นมั้งคงกินยาระบายคงดีท็อก ก็คงซึมเศร้าอยู่ที่บ้านอย่างนั้นแหละ
แล้วยาที่ใช้มันต้องเยอะขึ้นไหมพี่อ้อมอง
จากเดิมที่มีก็คือ ไมเกรนพารายาระบาย
อืม
อย่างอื่นมันก็ต้องมา แน่ๆแหละถ้าเรายังปล่อยไว้อย่างนั้นอยู่อีกโดยที่ ไม่หาทางรักษาตัวเอง
อืม
เดี๋ยวนี้ยาทุกอย่างไม่ได้เข้าปากพี่เลยไม่ได้กิน
พี่ว่ายามันมีผลอะไรกับร่างกายเราไหมคะ
แน่นอนยา มันก็ต้องมีผลสะสมอยู่แล้วแหละ ค่ะแต่ตอนนี้พี่ไม่ห่วงแล้วเพราะพี่ไม่ได้กินอะไรเลย <laughs> พี่ไม่ได้กินยาอะไรเลย <laughs> ไม่ได้กินเลย
บอกอะไรกับคนที่เขาป่วยอยู่หรือ อาจจะมีอาการเหมือนพี่หรือท้องผูกมากๆอย่างเงี้ย
ก็
กำลังหาหนทางในการรักษาหรือทานยาระบายตลอด
ค่ะ ก็ต้องลองมาดูต้อง
บอกอะไรเป็นอุทาหรณ์ให้เขาหน่อย
พี่อยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะอยากให้เข้ามาศึกษาลอง มาถามสิว่ามันเป็นไปได้ไหมสรุปแล้วก็คือให้มาอยากให้มา ให้มาลองด้วยตัวเองเลยแล้วกัน
คือพี่อ้อมไม่ได้บอกให้เขาเชื่อแต่บอกให้เขาเปิดใจแล้วศึกษาอย่างแท้จริง
ไม่ ใช่ ให้เปิดใจและศึกษาข้อมูลให้พร้อมแล้วก็อย่ามา
อืม
หมายความว่า ยังไงอะ สุดท้ายแล้วเราต้องมีข้อมูลนั่นแหละ
อืม
มีข้อมูลมาก่อนศึกษามาก่อนไหวไหมไม่ไหวก็ว่า ทุกอย่างมีข้อยืดหยุ่นกันหมดทุกอย่างมีทางออก
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ขอรับรองว่ามันได้ผลอะ
อืม
มันได้ผลอะ
ถ้านึกถึงคลินิกเราอะค่ะเราให้พูดคำอะไรก็ได้สั้นๆพี่อ้อจะพูดว่าอะไรคะ
ถ้าเรียนแบบใครนะนักชกเรื่องอะไรนะไอ้อะไรคำซี <laughs> ก็ต้องบอกว่าไม่ได้โม้
อ่า
ไม่ได้โม้แล้วก็ไม่ได้โม้ก็คือหายจริงอะไรจริงอ่ะ
อ่าเอาคำนี้นะ
แค่นั้น หายจริงอะไรจริง
โอเค
confirm <laughs>
ขอบคุณค่ะ